งานเรียบร้อยเชฟโอ่ง เกม ล็อกล้อเลย เกมแล้วเกมแล้วโอ้ยมันบวมครับข้างนอก รถมันบ่ได้ย่ำ นี่ หิ้วบ่ขึ้นว่าคั่นเดี๋ยวแมคโครมาเอาขึ้นครับ ล้อมันขวาง ล้อมันขวางทางขึ้น เริ่มขึ้นคันแล้ว แทรกเตอร์อย่างใหญ่เฮาน้ำมันเบิดครับ ก็เลยใส่หยักน้อยไปก่อน ถ้าบ่ค่อยที่สวยปานใดเลย อ๋อแมคโครมาแล้ว เดี๋ยวสิมาไงเซฟโอ่งขึ้น ขึ้นล้อเด้อ ขึ้นขึ้น มันพับมันล็อกล้อ เดี๋ยวต้องโยกแล้วก็ หมุนล้อให้มันตรงจักหน่อย ดึงถอยเลย อ๋อ โอ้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  ดึงก่อนดึงก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้เดี๋ยวรอพับไม่ได้ไม่ได้ เอาจะขึ้นได้ไหม แต่น่าจะต้องดึงถอยคืนล้อก่อน <coughs> เอาจมนักเลยครับ ล้อดินก็ล็อกล้อไว้ มันหมุนบ่ได้เลย เอาขึ้นขึ้นขึ้น ได้แล้วได้แล้ว เลย ดันออกเลย โอเคครับขึ้นได้โอ้ตกหลุมเก่าเจ้าของอีก เรียบร้อย แรงจริงๆ <laughs> เมื่อกี้นี่ก็น้องขาวเกือบร่วงครับ เกือบร่วงมันซุดฝั่งข้างๆมันซุด ขึ้นดั้มขึ้นไป ยังบ่สุดจ้อย ได้ลงก่อน ดินก็ยังได้ไหลลงแต่ดากอยู่ เกือบล้ม เอ้ย <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าใครมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับผม สำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ